ครับสวัสดีครับสำหรับคนรักกล้วยชอบปลูกกล้วยนะครับ ผมวันนี้จะมาอัปเดตอายุของ หน่อกล้วยนะครับที่อายุ สิบห้าวันหรือครึ่งเดือนนะครับ ตัวเนี้ย มันเริ่มงอกจากต้นแม่มันนะครับเมื่อวันที่ สิบหกตุลานะครับวันนี้ที่สามสิบ ตุลานะครับก็ประมาณสองอาทิตย์หรือครึ่งเดือน นะครับแล้วความสูงของมันเท่าไหร่ครับ ก็ตกประมาณหนึ่งฟุตนะครับสังเกตนะครับ ว่าครึ่งเดือนสูงหนึ่งหนึ่งฟุตสำหรับการหน่อแตกหน่อ นะฮะ กล้วยปากช่องพันห้าสิบ กอนี้ผมก็แยก หน่อไปประมาณห้าหน่อแล้วครับ นะฮะอย่าสังเกต นี่คือต้นแม่นี่คือต้นลูกต้นลูกเหลือแค่สองนะครับแยกไปห้าได้เจ็ดนะครับ นะฮะ มาดูมาดูว่ามันมีมันมีกี่หน่อนะครับ ไอ้หน่อหลังที่ตามมานะครับ หน่อหลังที่ตามมานี่ก็คือหน่อนี่ประมาณ สัก เก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วนี่ก็ หน่องอกตามมานะครับนี่ก็คิดว่าประมาณสิบวันนะครับ อีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่สูงประมาณสักเจ็ด นิ้วนะครับนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี้ ไม่เห็นนะครับเห็นเมื่อก่อนเห็นจะวันที่สิบหกได้เห็น หน่อแรกเนี่ย งอกขึ้นมาก่อนสองหน่อที่ตามมานะครับก็คงจะหลังจาก วันที่สิบหกตุลาแน่นอนเพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์ ของการทำคลิปตัวนี้มาก็ ไว้เพื่อเป็นการศึกษาสำหรับคนที่ชอบกล้วยนะครับว่า กล้วยอายุสองสัปดาห์เนี่ยมันสูงประมาณเท่าไหร่หน่อกล้วยนะครับ มันสูงเท่าไหร่นะครับก็เป็นความรู้นะครับ ผมก็พยายามทำเรื่องกล้วยนะครับเพราะผมชอบทานกล้วยนะครับ ไม่ว่ากล้วยหอมกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าผมก็เลยต้องมาปลูกเองนะครับด้วยความที่ชอบทานเพราะว่า กล้วยดีต่อสุขภาพนะครับ กล้วยดีสุขภาพ ทำให้เรา มีวิตามินสารอาหารครบนะครับคนโบราณก็เลี้ยงเด็กจากกล้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราทานกล้วยเราปลูกกล้วยมีประโยชน์ต่อเราทั้งนั้นนะครับก็ เราก็จะนำ ความรู้แง่มุมต่างกล้วยมาให้ท่าน รับทราบนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมจะทำคลิปกล้วยเยอะหน่อยครับช่วงนี้นะครับก็ยังไม่ตันนะครับ ก็อยากจะให้พวกเรา คนที่ชอบคนที่สนใจเข้าใจหรือ อ มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกกล้วยนะครับ มาดูหน่อหนึ่งนะครับเพิ่งงอกนะครับตัวนี้นะครับ หน่อเล็กนิดเดียวนะครับนี่นะฮะ เล็กนิดเดียวนะครับหน่อกล้วยเนี่ยถ้าช่วงนี้ไก่มากิน อะไรมากินมาจิกนี่ก็เรียบร้อยครับกล้วยเนี่ยฮะ นี่คือหน่อกล้วยน่าจะเพิ่งเกิดไม่ถึง สามวันนะครับมาเทียบกับหน่อที่ประมาณสิบวัน นะฮะ นะ ที่เห็นเป็นกับแกลบนี่คือ ขี้ไก่แกลบที่ผมมาเป็นปุ๋ยครับใช้อย่างเดียวครับ กล้วยปลูกง่ายนะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับครับจบคลิปเป็นแค่นี้ครับ